สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวของเล่น minifigure นะครับที่อยู่หน้าคุณเลยนะครับนี่เลย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะใช่ minifigure หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะมันเป็นกล่องแบบนี้ใช้ minifigure หรือเปล่ากล่องเล็กนะครับ ราคา10 บาทนะ เนี่ยราคา10 บาท มาแกะดูกันดีกว่าใช่ minifigure หรือเปล่า ใช่จริงด้วย minifig นะ จริงด้วย minifigure นะครับนี่เลย เป็น Minecraft นะ minifigure Minecraft นี่นะครับ minifigure Minecraft มาต่อกันดีกว่า โอเคจะเป็นแบบนี้ต่อค่ะ ต่อไปต่อหัว เชือก รุน เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันรุนไปไหนละเดี๋ยวผมหาก่อน นะครับเดี๋ยวผมหาก่อนเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อน เอาละมาแล้วหาเจอแล้วนะครับ ต่อกันโอ้ยใส่เข้าไปไม่ยอมเข้า โอเคเข้าแล้ว แกะออก แล้วก็เอามาต่อ ชื่อเข้าแล้ว ใส่มือเลย นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ถือดาบ เพชรนะครับดาบเพชรนี้เลยจะเป็นแบบนี้นะ รูปร่างก็เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปอันที่สอง นี่ ใส่ตัว ใส่ขา แล้วก็ ใส่ขาเข้าไปเลย ง่ายๆนะครับ ชื่อได้แล้วใส่หัว แกะ แขนออกแล้วก็เอามาต่อนะครับ โอเคได้แล้ว โอเค แล้วก็ใส่มือ ใส่ดาบนะ เย่เสร็จแล้วสองตัว มินิฟิกเกอร์ Minecraft นะครับ นี่เลย ข้างหลังก็ ไม่มีลายอะไรนะครับ ข้างหลังไม่มีลายอะไร แต่ข้างหน้านี่มันมีลายแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยเหมือนสตีฟเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนสตีฟเลย นี่เลยนะครับ เลโก้มินิฟิกเกอร์ Minecraft นะครับ ซื้อมา2ตัว ราคา10 บาทนะ10 บาทเลยอ่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้นะลองไปหาซื้อดูนะครับลองไปหาซื้อดู ราคา10 บาทนะตามราคาลองดูที่ราคาที่ ขายของเล่นด้วยของกินด้วยนะครับลองไปหาซื้อดูนะครับ มีหรือเปล่านะลองไปหาซื้อดูนะครับ ผมไปเจอพอดีนะครับนี่เลย ราคา10 บาทถูกมาก <laughs> นี่เลย เลโก้มินิฟิกเกอร์นะครับ Minecraft ด้วยนะครับนี่เลย ถ้ามีของเล่นมาใหม่ๆอีกจะผมซื้อมารีวิวอีกนะครับ ผมขอแค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย